น้ำหวานซาซ่าได้โพสต์ถึงความสัมพันธ์กับกวาง AB Normal ตอนนี้เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน แฟนๆส่งกำลังใจล้น ทำเอาแฟนๆต่างตกใจกันไปแถวแล้วครับ หลังจากที่นักร้องสาวเสียงดีน้ำหวานพิมลาเจริญภักดี หรือน้ำหวานซาซ่าได้ออกมาโพสต์ถึงความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนหนุ่มกวางสิริสินโชติวิจิตรหรือกวาง AB Normal ที่ตอนนี้ทั้งสองตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น โดยเธอได้เขียนข้อความไว้ว่าหวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกันขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงในอินสตาแกรมหลายคนก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียวละครับทั้งนี้น้ำหวานและก็กวางได้ทำพิธีสงฆ์เข้ารับพระราชทานพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระวรรณรัตน์ณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารเป็นสิริมงคลของชีวิตคู่ไปแล้วเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2563 และก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็เผยการ์ดแต่งงานชุดหวานให้เห็นกันแล้วแต่ที่ผ่านมาติดสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิดจึงทำให้งานแต่งทั้งคู่นั้นเลื่อนมาจนถึงปัจจุบันนี้